เปิดใจเบสท์คำสิงห์ฝากคำพูดถึงเรื่องคุณพ่อสมรัก กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะกับประเด็นข่าวของสมรักษ์คำสิงห์กับเด็กวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งบอกเลยว่าสังคมให้ความสนใจกันอย่างมาก ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา ล่าสุดเบสท์คำสิงห์ลูกสาวของสมรัก เปิดใจผ่านรายการช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรของนิกกี้ณฉัตรเผยถึงเรื่องราวข่าวคราวของคุณพ่อที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดว่าเคยคิดไหมที่ทำงานเหนื่อยต้องมานั่งใช้หนี้ให้พ่อหลายล้าน ซึ่งสาวเบสบอกว่าไม่เคย ลองคิดกลับกัน ตอนเราเด็กพ่อต่อยมวยกว่าจะได้ตังมาส่งเราเรียน ข่าวพ่อล่าสุดมันยังไง สาวเบสก็ได้พูดว่า ของแบบนี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าพ่อไม่สนใจมันก็จบ สุดท้ายแล้วเราต้องโทษตัวเองก่อน ไม่โกรธพ่อ แต่ห่วงอยากให้พ่อใช้ชีวิตให้มีสติในทุกเรื่อง หนูเองก็บอกเขาหลายรอบแล้ว ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้